ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เรื่องมันมีอยู่ว่าใบได้เข้าไปเล่นเกมมา แล้วใบก็ขี้เกียจ ใบก็เลยไปแอบนั่งที่รถเพื่อที่จะแคมป์ไปเลยค่ะ <laughs> และในระหว่างที่ใบนั่งอยู่ที่รถนั้น ก็มีตัวโดดใหม่มาเต็มเลย แต่เราก็จะนั่งเฉยๆค่ะ เพราะว่ายังไงก็ยิงคนไม่ตุยอยู่แล้ว <laughs> เอาเวลาไปดูละครคุณธรรมดีกว่าอู้แล้วนี่อยู่ๆก็มีตัวมา แล้วทุกคนดู <laughs> เขาวิ่งผ่านใบไปเลยเว้ย เขาไม่เห็นใบจริงดิ <laughs> ดูดิ วิ่งขึ้นไปข้างบนแล้ว ใดๆคือข้างบนที่พีคก็บู๊กันมันมาก ส่วนใบก็ขอนั่งสวยๆอยู่ที่รถตรงนี้แล้วกันเนาะอู้มีทัวร์มาอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยแกเขาจะเห็นใบไหมอะดูเขาวิ่งกลับมาด้วย โอมสาธุสาธุจงอย่าเห็นใบจงอย่าเห็นใบทุกคนเขากำลังแรงแล้วว่า แบบนี้ต้องสวดคาถาหลวงปู่รอด <laughs> ทุกคนเขาไม่ได้เล็งใบ คิดว่าจะเห็น <laughs> ที่ไหนได้ก็ไม่เห็นอีกตามเคย ว้าเขาไม่เห็นใบจริง ๆ ด้วย แล้วดูข้างล่างบอก เออมึงใครเนี่ย เอ้าเอ้าเอ้ามึงใครเนี่ย เดี๋ยวนะ นี่เราตี้เดียวกันปะเนี่ยฮะดู มึงเป็นใคร โอ้ยแล้วทุกคนดูตัว ดูว้ากี่ตัวเนี่ย ใดๆคือณตอนนี้ใบก็ยังรอดอยู่ทุกคน <laughs> กระดาษหลวงปู่รอด แต่เอ๊ะ เอ๊ะ <laughs> ย่ามาแล้วเชียวไม่น่าพูดเลย แต่ถึงอย่างนั้นใบก็รอดมาได้จากสายตาตั้งหลายคนนะ แล้วสุดท้ายก็ตัดภาพมาที่แมวค่ะ คนสุดท้ายของตี้ <laughs> ใบอุตส่าห์แคมป์มาตั้งนาน มาดูซิว่าเจ้าแมวของเราเนี่ยจะพาเราได้ที่หนึ่งหรือเปล่า แล้วตอนนี้ก็เหลือ 1-1 นะทุกคน แล้วสุดท้ายแมวก็เก็บไปได้ค่ะ ต้องขอบคุณพี่ใบนะที่แคมป์จนชนะได้ขนาดเนี้ย